ครับพวกเราสองคนนะครับ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเฟิร์สครับ
Khaotungg ครับ มันมากครับเมื่อกี้มันมาก
ใช่
มันจนลืมเต้นนิดนึง
คุณไม่ต้องบอก
เพราะว่าผมไม่หยุดเต้นเลยเมื่อกี้
คุณเต้นแล้วคุณเต้นแล้ว
ผมน่าจะเต้นทั้งเพลงแล้ว
คุณเต้นแล้วคุณเต้นแล้ว
ไม่ลืมแน่นอน
ไม่ลืมไม่ลืมผมการันตีว่าคุณไม่ลืม
ครับผม <laughs> ครับผมมันมากตื่นเต้นมากๆครับ ครั้งนี้ฮอใหญ่กว่าเดิม
อุ้ยคุณ เรามีผู้ชมที่อยู่ที่นี่แล้วเรายังมีทาง live streaming อยู่ด้วย เราทักทายเขาด้วยดีไหม
ได้ครับเพื่อนผมจะรับบทพูดภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวผมแปลไทยให้ครับ
เอาสิ
ยังไงยังไง
คุณพูดก่อนสิภาษาไทยอ่ะ
สวัสดี ครับ
Hello International fans ครับ
พวกเราตื่นเต้นมากๆครับ
We are so excited พอแล้วเดี๋ยวผมพูดเองดีกว่า So for international fans who coming today and watching the live streaming now, we hope you enjoy the show today and
อ๋อ เขามีมุกเตรียมมา
เฮ้ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินนิดนึง
ลองเล่นดูก่อนนะ
อ่ะ
And please make your heart available for us because
Yeah.
we want to get inside your heart.
เฮ้ย ดีกว่า น่ารักไหมครับ เห็นไหมไม่ต้องเขิน
เออครับ
ครับก็ อะไรนะครับ
โอเค โอเค we love you all นะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคุณเพลง Never Too Late ที่ผ่านมา
อ่ะ พูดถึงเพลง Never Too Late ครับที่เราเลือกมาเนี่ยเพลง Never Too Late เนี่ยถ้า หลายๆคนอาจจะเคยฟังหรือหลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังครับเป็นเพลงที่เราร้องประกอบในซีรีส์5515ครับ Never Too Late ครับผมใช่ ก็ เหมือนจะยังไม่เคยร้องที่ไทยเนอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ก็เลยหยิบเอา Never Too Late เนี่ยมา rearrange ดนตรีใหม่ ให้มันมีความ
Soul R&B
ฟังๆหน่อย
ใช่ คือผมยอมรับเลยว่าวินาทีแรกที่ Khaotungg บอกผมว่าเขาจะ rearrange เพลงนี้เป็นแบบ Soul R&B ผมไม่เข้าใจ ว่า แนวเพลง Soul R&B คืออะไร ผมเนี่ยก็เลยต้องกลับไปทำการบ้านครับ อย่างหนักเลย
ครับ
ด้วยการ search Google ว่าแนวเพลง Soul R&B เนี่ยมันคืออะไร
ได้คำตอบมาว่า
R
คือ
Rapid
ขอบคุณครับ ไม่ใช่
ใช่ครับ
ครับได้ยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มมุมปาก
พอเป็นมุกพอได้ยิ้ม
ได้ยิ้มมุมปากพอได้ยิ้มครับ ครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ Never Too Late เวอร์ชันนี้แล้วก็เพราะพวกเราเนี่ยสนุกมากสนุกมากจริงๆครับก็
ครับ
อยากเสริมอะไรไหมครับ
จริงๆ ผมต้องบอกว่า Never Too Late เนี่ยเป็นเพลงแรกของKhaotunggด้วยที่ ผมขอพูดเลยแล้วกันในฐานะแฟนคลับเบอร์ศูนย์ ผมเนี่ย ได้มีโอกาสฟัง demo เป็นคนแรก
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าวิวที่หนึ่งใน YouTube คือผม วิวที่1 ล้าน ก็ยังคงเป็นผม เพราะผมฟังสองรอบ จังหวะกลองต้องมาแล้วครับตอนนี้ โอเคครับ
พอได้ยิ้มมุมปากอีกแล้วครับ ครับก็ต้องขอบคุณคุณมากเพราะว่าตั้งแต่เพลงปล่อยออกมาเนี่ยคุณก็เป็นคนแรกๆที่ช่วยแชร์เลย
ครับ
ครับผมก็
พูดถึงเพลงถัดไปกันดีกว่า
เอาเลยเหรอ
เอาเลยดิ
เอาเลยไหม
ไม่ใช่ เอาเลยไหมร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้ว ร้องไปแล้ว ร้องไปแล้วครับ <laughs> อ่ะเพลงต่อไปเนี่ยก็ คิดว่าหลายๆคน จะ น่าจะเคยได้ฟัง
ครับ
หรือหลายๆคนอาจจะ มีเพลงนี้เป็นเพลงโปรดในใจ ครับผมพวกเรามากับเพลงที่มีความคลาสสิก
คลาสสิก
ครับแล้วก็ mood and tone เนี่ยอบอุ่นมาก
ใช่ครับ คือถ้าพวกเราถามทุกคนว่าทุกคนรักพวกเราไหม ทุกคนจะตอบว่า พวกเราก็รักทุกคนเหมือนเคยครับ